ป้าคุณโคมไฟเพิ่นพี่
โอ้อลังการงานสร้าง
นี่นะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ อยู่กับแอนนุกกี้ช่องอดิศรแฟมิลี่ค่ะ
โอ้ยมี
ล่าสุดวันนี้นะคะ หลังจากที่เข้าเวรเนาะ <laughs> ดูแขกนะคะ
อันนี้เป็นชั้นวางของเหรอ
ว่า เข้ามามากหรือน้อยเนาะวันนี้เอาไปเอามานี่คือเห็นรถคันหนึ่งนะคะ
เขาจะทำเป็นใส่
สามชั้น
มาส่งของเนาะมาส่ง วัสดุนะคะ วัสดุก่อสร้างก็เลย เอ๊สิริธรรมเข้านัดเราพรุ่งนี้นี่นา นัดเราวันพุธนะคะ กับพิชิตเพราะว่า อันนี้เป็นบิลนะคะ บิลมี3บิล ทั้งของอดิศรแล้วก็ของพิชิตเนาะพิชิตจะสั่งมาทำร้านนะคะ ส่วนของแอดก็จะสั่งมาทำบ้าน แล้วคราวนี้ก็คิด เอ๊หรือว่าลุงกับป้าสั่งของมาหรือเปล่า เขานัดเราวันพรุ่งนี้ พี่แอนก็เลยว่าของนุกแน่เลย เห็นเหมือนกับ มีโครงเหล็กมีอะไรด้วย
ใช่
วิ่ง
สอนนะคะ
จ้าละหวั่นเลยจ้าตอนนี้เราไปดูกันเลย
เราก็บอกนุกกี้นุกกี้รีบเลี้ยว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 
ใช่
นุกกี้บอกว่ามาพรุ่งนี้มาพรุ่งนี้
คือ เราก็ไม่แน่ใจเขาแบบบอกว่าจะมาพรุ่งนี้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออ
เมื่อกี้กำลัง
มาจอดถามอยู่บ้านป้าแตนนั่นแหละ
นุกกี้ว่ากำลังจะไปซื้อผลไม้เอ้า
พอเขาบอกว่าของอดิศรใช่ไหมโอ้โหวิ่งหูลูกไม่ทันพี่แอนเลย
รีบตีกลับเลย
ห้องบอกแม่ออฟ
วิ่งหูลูกเลย
พอดีแม่ออฟกำลังเงินสียางไปเลยห้องบอกเพิ่น
ค่ะ
เชื่อไหม
จ้า
เหล็กลงปุ๊บ ถ้าคิดว่าจะทำนะเพรบเดียว
เนาะ
วันเดียวขึ้นโครงเสร็จอ่ะ
เพราะว่าหลายคนเด้
จริง
ถ้ามีเวลา
โดยส่วนใหญ่ที่ลุงพาขึ้นโครงก็คือวันเดียวเสร็จ
วันเดียวเสร็จ
จ้ะ
จริงๆวันเดียวเสร็จ
เพราะว่าลุงมีแบบใหม่ ลุงมีแบบใหม่ในการขึ้นโครง
วัน หรือว่าเพราะว่า
เชื่อมเชื่อมเชื่อมแล้วก็ยก
ลุงมีประสบการณ์ไงในการแบบเชื่อมแล้วก็ทำโครงแต่ละหลังเนาะลุงก็จะรู้ว่าทำแบบไหนมันจะเร็วอย่างเงี้ยภายใน 1 วัน
นี่ใครจะเป็นช่างทีมงานลุงบอกหรือว่าใคร
เหมือน บ้าน
ลุง
อ๋อทีมงานลุง
จ้ะ
ของ
นะคะ
เมกสตอรี่
ทีมงานเรา YouTube นะคะ
ใช่
สั่งลุงบอกสั่งเหล็กมาปุ๊บ
ที่จะ ทำนะคะ
ตอนบ่ายหรือตอนเย็นนี่แหละ
บ้าน
เสร็จเลย
หรือตอนเช้าพรึบพรึบพรึบเสร็จแล้ว
ของเมฆนะครึ่งวันเสร็จเนาะ
ครึ่งวันเสร็จแล้วอะ โอ้โห
ล่าสุดนะคะตอนนี้คือ
ดีใจกับน้องอดิศรแล้วก็น้องนุกกี้ด้วยนะคะนี่จะได้สร้างบ้านแล้ว
ทางร้านมา ส่งของให้แล้วนะคะ FC มาลุ้นกัน
เจ้าของบ้านยิ้มหน้าบานเลยนะคะ
ยิ้ม
อย่า
FC
เลยนะยิ้มเลย
ว่ายิ้มเลย
ทั้งวง
โอ
งงมากเล้ยอากาศร้อน
จะได้มาอยู่แล้วจะได้มาอยู่แล้วดีใจด้วย
จะ มีบ้านอยู่แล้วนะคะดีใจนะ
โอ้ย ยัง ใช้เวลาเพราะมันต้องใช้เงิน แต่ว่า
<laughs>
<laughs>
จะแบบขยันทำคลิปจะได้แบบมีเงินเนาะพี่แอนทำบ้านมันต้องใช้เงินเนาะพี่เนาะเพราะว่
เออ ใช่ใช่ โอ้ไม่ใช้ไม่ได้
ค่อย
า
เงินนะ
เป็นค่อยไป
แต่ละสัปดาห์นี่คือมันต้องเตรียมเหมือนกับสั่งของมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยสัปดาห์หน้า
แมน
โอ้
สัปดาห์หน้าอย่างเงี้ย
ว่าหน่อยๆมันบ่หน่อยเด้ทำบ้าน
มันเหมือนกับ
ถามพี่แอนหน่อยความรู้สึกเป็นไงเวลาที่เราต้องเตรียมเงินสัปดาห์หน้าต้องเอาแบบนั้นสัปดาห์หน้าต้องเอาแบบนี้มา
โอ้ มันแห้งเลยเด้ มันแห้งเลยอ่ะมันเขาเรียกว่ามันรอเดือนต่อเดือนเลยนะ
อืม
ช็อตต่อช็อตเลยนะ
ค่ะช็อตต่อช็อต
เออคือเงินที่สะสมเราก็
หมด
จ่ายเลยปึ๊บ
ไม่เหลือ
อืม
ปึ๊บปึ๊บอ่ะ อย่างถ้าเราเจอวิศวะแอดชิดอย่างเงี้ย เอาทางนี้
วิศวกะ
เออ
เสียงนี้ทางนี้โอ้โห
เหนือบาน
โอ้แห้งเลยแบบ
ปาดเหงื่อเฮ้ยอันนี้เหรออันนี้เหรออันนี้เหรออย่างเงี้ยเนาะ
แห้งเลยอ่ะ
เพราะว่าเห็นบ้านหลังประมาณเท่านี้เนี่ยมันจุกจิกเยอะมากเลยนะ
แมน
แห้งไม่พอนะเราต้องยืมเพื่อนบ้านอีก
โอ
อื้ ม
ยืมเพื่อนบ้านมา2 ช่องนะ
กว่าจะได้อยู่
อืม
แล้วก็
นะ
คืนไปแล้วเรียบร้อย
พอรู้พอรู้
ตอนนี้เริ่มเหงื่อเริ่มไม่ตกแล้ว
ยังไม่ <laughs> ตั้งตัวได้แล้วนะ
ตั้งตัวได้แล้วเริ่มตั้งตัว
เริ่มยิ้มเริ่ม
คะ
เริ่มยิ้มแล้ว
ยิ้มได้แล้ว
ค่อยต่อไป
ยิ้มคุย
บ้านที่ตก
จ้ะ เนี่ย
นี่ของมาส่ง
พอเห็นเหล็กเส้นนึงก็ตกใจแล้วราคา
เพราะว่า
โอ
เหล็ก
เส้นเห้ล็กเส้นหนึ่งแพงมาก
จะบอกว่าเมื่อวานนี้นะดูราคาเหล็กล่าสุดคือ แพงขึ้นในรอบเดือนแพงขึ้นแบบ
ใช่มันจะยิ่งขึ้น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 
ขึ้นเยอะมาก
แล้วก็ค่าช่าง
ตอนแรกสร้าง
ค่ะ
ค่าอะไร
บ้านแอดแอนเนาะเหล็กมันอยู่ราคาแค่นี้
อืม
พอบ้านนี้สั่งมาปุ๊บเหล็กมันขึ้นไปแค่นี้
อืม
พี่โรม
ขึ้นเรื่อยๆ
สั่งบ้านพี่ทำแล้วขึ้นไป <laughs> ขึ้นไป
ตอนที่ภาษาทำก็เหมือนกันขึ้นสั่งทีนึงขึ้นทีนึงเหล็กช่วงนั้นกำลังแพงเลยเด้
อ่า อ่าใช่ใช่
ช่วงภาษาทำบ้านน่ะเหล็กกำลังแพงเลย
จ้ะ
<laughs>
เขาบอกว่า
ขึ้นแบบว่า
เข้าใจคนสร้างบ้านแล้ว
ใช่
เราสร้างเองเรารู้เลยเนาะ
คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ
นั่นแหละ
หลักไม่พอเนาะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด
อ่า
หลักไม่พอ
ติดตาม
ก็ฝากผลิตภัณฑ์
นะคะ
ช่องภาษา
TP
ถึงนะ
Channel นะคะขอบคุณสำหรับการติดตาม
Coffee TP โก้ TP Skin ด้วยนะคะ เจลล้างหน้าเจลอาบน้ำสีละ
ต้องหกหลัก
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
คอนปากเบต้า ทูเกนะอย่าลืมสั่งซื้อแน่นอน
ให้ภาพมันเล่าเรื่องนะคะ FC
ขอบคุณ FC นะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับ
เป็นดีด้าดีด้านะคะ
ทางช่องก็ดีใจกับพี่สอนนะคะ
ส่วนพี่อดิศรเองก็
มีอะไรสร้างบ้าน
ที่จะได้สร้างบ้าน
ให้นุกมา
ก็
เฮ้ยความจริงต้องพี่อดิศรเป็นคนมาดูนะ
ยอดนะคะแต่ละคนนะ
FC เนาะ เพราะว่าเพื่อนกับพี่ชีเป็นคนสั่งนะคะเมื่อวานนี้
เดี๋ยวให้วิศวกะ
เพื่อนบอกว่าให้นุกเขามาเบิ้งนะพี่น้องเพื่อน
แน่นอน
สังกะสีเนาะ
นะไอจะ
ยาวเลยสังกะสี
อยู่ด้านบนนะคะ เพราะว่าด้านบนไม่มีคนเฝ้านะคะ
ราคาสังกะสีเขาก็เห็นก็ดิ้นเหมือนกัน
ก็ต้องเป็นหูเป็นตาแล้วก็ดูแลบริเวณด้านหน้านะคะ
สังกะสีลงนะคะ
อ๋อ อันนี้คือเป็น
มีสังกะสีด้วย
เมทัลชีตนะคะ หรือว่าสังกะสี
มีสังกะสีลงแล้วนะคะ เอาแล้วนะ FC เอาเข้ามาทางนี้ไม่ได้แล้วเพราะว่าเราอยู่นู้น <laughs> รถออกไม่ได้แล้วตรงนี้รถขวาง
บ้านแต่ละหลังแต่ละหลังบ้านที่สวยมากเลย
นะบ้านเสือก็โอ้โหโดดเด่นเลยเนี่ย
เนาะ
บ้านเสือโดดเด่นเลยนะ
ห้องเขาแบบ
FC
อันนี้บ้านพี่เสือนะคะก็เหลือแค่ติดตั้งกระจกเนาะ
ล็อกดาวน์ยกพลึบหมดเลยใช่ไหมเนี่ย
อุ้ยไม่ใช่ ไอ้บานประตูนะคะ
หน้าบ้านเลย แล้วก็บันไดเนาะ
ประตูแล้วก็บันได
เหลือติดตั้งกระจก
แล้ว
ประตู
บันไดนี่เขาจะขึ้นยังไง
บ้านเสือเหลือติดตั้งกระจกประตู
เขาจะขึ้นทางนี้หรือทางนั้น
แล้วก็ไฟนะยังไม่ได้เดินไฟเนาะ
น่าจะด้านข้าง
ค่ะก็สำหรับคลิปนี้ฝากผลิตภัณฑ์
ด้านข้างเนาะ
TP Coffee TP โลโก้ TP Skin ด้วยนะคะ
ก็กระจก
อย่าลืมสั่งซื้อนะ
อันนี้
ดีใจกับพี่สอนด้วยนะคะ
ใส่เป็นกระจก
จัดไปสังกะสี
บ้านเสือ
เมื่อวานนี้หนุ่มนิ่มหนุ่มนิ่ม <laughs> หนุ่มๆเขาอุบอิบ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 กันนะคะ เหมือนกับสนุกกันเชียวนะคะ
ไม่เป็น เดี๋ยวมาเอาเองนะเพราะว่าขี่ไม่เป็นจริงๆ
ว้าลมด้วยมีลมด้วย วันนี้อากาศร้อนมากนะคะ FC ช่วง 11 โมงมาหาช่วงบ่าย 3คือร้อนจนปวดหัวนะคะ ร้อนจนโอ้ไม่รู้จะอธิบายยังไง แต่ว่าตอนนี้นี่คืออยู่ดีๆก็ลมแรงนะคะ โอ้โหอันนี้คือ my god ฉันจะ <laughs> ปรับตัวแทบไม่ทัน มาดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ชึบชึบ ก็ฝากกดไลค์ฝากชมคลิปนะคะ เป็นกำลังใจให้กับแอนนุกกี้และแอดอดิศรด้วยนะคะ ฝากผลิตภัณฑ์ดีๆ ไม่ว่าจะเป็นเจลล้างหน้านะคะ เจลอาบน้ำครีมเซรั่มชีบัคคอนพาร์ทเบต้าคูแคนดีพีคอฟฟี่ดีพีโกโก้ส้งปู่ปาริจิตนะคะ ที่เบอร์โทร 0927947526 หรือที่ LINE @TP Skin Official ค่ะ ฝากชมคลิปย้อนหลังนะคะ เป็นกำลังใจให้อดิศรแฟมิลี่นะคะ อันนี้คือเป็นก้อนแรกนะคะที่ได้จ่ายออกไปเนาะ สัปดาห์หน้าก็ต้องได้เตรียมอีกก้อนหนึ่ง ซึ่งเงิน YouTube ก็ยังไม่ออกก็ต้องรอไปอีกปลายเดือน ก็ ฝากชมคลิปนะคะ น้องแอดจะได้มีเงินสร้างบ้านเร็วๆนะคะ ในแต่ละรอบที่เราจะสร้างนะคะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ FC ทุกท่านคลิปนี้เลยนะคะ สุดตื่นเต้นมีของมาส่งที่โคกหนองนานะคะ ก็นึกว่าเป็นของบ้านนอกดาวของลุงพลป้าแตนนะคะ ที่ไหนได้นะคะ เป็นบ้านของตัวเองแล้วก็ร้านพี่ชิดนะคะ คลิปนี้ประมาณนี้ไว้เจอกันคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย